This could be us. So back to what I was saying. Could, could, could be us.
สวัสดีครับ วันนี้เราก็มาอยู่กับช่อง I am CHANAPEE กันอีกแล้วนะครับผม วันนี้เพื่อนผมคนเดินเลย จะมาช่วย
สวัสดีครับ
เราอัดคลิปนะครับ อ่าโอเค วันนี้เราจะมารีวิว อะไรเอ่ย
อ่า Porsche Taycan นะครับผม
Turbo S นะครับ อ่าโอเค หน้าตาก็เป็นประมาณนี้เลยนะครับผม คันนี้เป็นรถไฟฟ้าแบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ
เป็นรถไฟฟ้าแบบเอ่อคันแรกของรู้สึกว่าจะเป็นคันแรกของอ่า Porsche ด้วยนะครับคันนี้
ใช่รู้สึกว่าจะเป็นคันแรกของทาง Porsche ด้วย ภายนอกก็เป็นประมาณนี้นะครับผม ภายในยังไม่มีนะ อ่าโอเค อ่าโอเค ขึ้นรถกันเลย เสียงเครื่องคันนี้นี่มันไม่ค่อยเท่าไหร่นะครับ เพราะว่ามันเป็นรถไฟฟ้าเนาะ อ่าโอเค เดี๋ยวผมให้ฟัง
มันจะมีเสียงวีดอย่างเดียว
ใช่แล้ว นี่นะครับผม เสียงจะ
ที่เกมเขาทำมาให้เหมือนเทสลาครับ มีกดตัวที
รถไฟฟ้าทุกคันเสียงเหมือนกันเลยนะครับผม ไปไหนล่ะนี่
น่ะ
อ่าโอเค
อยู่นี่นี่
ไฟเลี้ยวไฟถอยมีประมาณนี้นะครับผม ตามพวกรถหรูๆเลยนะครับ ไฟเลี้ยวจะเป็นแค่เส้นๆนะครับผม จะไม่ได้เป็นรวงแล้ว
แต่คันนี้รู้สึกว่าจะเอาสีส้มเข้ามาด้วยนะเอ้ยไม่ใช่สีส้มสีเหลืองคันอื่นส่วนใหญ่จะเป็นสีแดงอ่อน
ใช่ สี สีหลักเป็นสี ไม่ม่วงก็น้ำเงินนะครับผม ส่วน
ๆสีแดงอ่อน
แล้วก็มีสีแดง ขาว แล้วก็ ไอ้สีข้างๆขาวนี่คืออะไรเนี่ย
เงิน
ไม่ใช่ สีข้างๆขาวอ่ะ
อืมสีเทาสีเทาสีเทา
เทา เทา เทาเทาขาวขาว
อ่าใช่
แล้วก็สีดำ ส่วนตัวผมชอบสีเด
นี่น้ำเงิน
สีน้ำเงินมากกว่า มาแข่งกัน
แดงแดงตุ่น
ทดสอบความเร็วนะครับผม สาม
ไฟแดงไปนะ
สอง หนึ่ง ไป มาแล้ว ตามหลักรถไฟฟ้าเลยนะครับผมจะออกตัวเร็วมากนะครับ แต่ว่าก็สู้พวกไฮเปอร์คาร์ไม่ได้นะ อ่าโอเค ความเร็วแล้วก็ไม่ต้องวัดไปถึงสุดทางนะครับผม แค่นี้ก็ร้อยหกเอ็ดแล้ว แล้วก็ตันแล้วนะครับ ไปทางไหนนี่
แต่รู้สึกว่าคันนี้น่าจะกินไฟฟ้ามากกว่าเทสลานะ กินมากกว่าเทอร์โบเอสอะ
ใช่ ใช่แล้ว แต่ว่า เปล่าไง แต่ว่ารถไฟฟ้ามัน มันไม่ต้องชาร์จเชื้อเพลิง เสียตังค์นี่นะ มันก็ แต่ว่าแต่แต่ว่าต้องขับไปชาร์จบ่อยๆ เพราะว่ามันกินไฟฟ้า
ใช่ แต่เราก็สลับขับนะรถไฟฟ้ากับรถน้ำมัน
ใช่แล้ว
ช่วงไหนร้อนเงินก็รถน้ำมันช่วยไอ้ยรถไฟฟ้าช่วยได้
ฮ่าฮ่า เมื่อ เมื่อไหร่ที่เงินเหลือต่ำกว่าหนึ่งพันก็รถไฟฟ้านะครับ
หนึ่งล้าน ใช่ใช่
ถ้าหนึ่งล้านก็มากไป
เราร้อนเงินบ่อยอ่ะ ช่วงนี้ร้อนเงิน
ฮ่าฮ่า สำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอจบเพียงเท่านี้ก่อนนะครับผม ถ้าใครชอบอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด ซับสไครบ์ ให้พวกผมด้วยนะครับ และอย่าลืมกดกระดิ่งด้วยนะครับ จะได้พลาดคลิปใหม่ๆนะครับผม ส่วนคลิปหน้าเราจะมารีวิวสุสานนะครับ อ่าโอเค
อะจริงดิ
ใช่
หล่อนน่ะ
ใช่แล้ว เอาจริง อ่าโอเค สปอยไว้เท่านี้นะครับผม แล้ววันนี้ขอตัวลาไปก่อน บ๊ายบาย